สวัสดีครับ ผมนายธนโชติ จันทร์ประดิษฐ์ สฟกสองทวิเลขที่ สิบสอง เอ นะครับ วันนี้ผมจะมาเขียนวงจรเครื่องซักผ้า หนึ่ง กดสวิตช์ไฟน้ำเข้าติด ไฟเครื่องติด สอง กดพับเตอร์ ไฟน้ำเข้าดับ ไฟมอเตอร์ติด สาม กดสวิตช์ low ไฟเดนติด ไฟเครื่องดับ สี่ กด stop หยุด เครื่องหยุดทำงานครับเขียนใบงานถังน้ำ หนึ่ง กดสวิตช์สี่ น้ำถังล่างเติม กดสวิตช์สอง ดูดน้ำถังล่างไปยัง ถังสอง สอง กดสาม ปั๊มดูดน้ำจากถังบนไปใช้ เขียนใบงานมอเตอร์สามเฟสกับถังหมุน หนึ่ง กดสวิตช์หนึ่ง มอเตอร์ทำงานเป็นสตาร์ห้าวิ และเปลี่ยนเป็นเดลต้าและมอเตอร์หมุนตามเข็ม สอง กดสวิตช์ เอส สาม และกดสวิตช์สอง มอเตอร์ทำงานเป็นเดลต้าห้าวิ และจะเปลี่ยนเป็นสตาร์และมอเตอร์หมุนทวนเข็มครับ